สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Bundit Ungrangsee แล้ววันนี้เราก็มีแขกนะครับ
ชอนบุรณะหิรัญครับ
อ่าโอเค ก็วันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ กลับมาเลยแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อคบบัณฑิตสำเร็จใน สาม นาทีนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆ ที่จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อทำยังไงที่จะทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์นะครับ วันนี้เราก็คุยกันเอ่อชอนมาออกไลฟ์ของผมนะครับ แล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องเนี้ยว่า
อืม
เออ มีความเข้าใจผิดอย่างมากเลยในเรื่องของความว่า คนคิดว่า เออ ผู้ชายที่จะเป็นแมนนะมันจะต้องแบบ เอ้ย มีแฟนไปทั่วหรือว่ามีเมียแล้วก็จะไปมีเจ้าชู้มีอะไรกันอีก
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวชอนใส่เลย
ได้เลยโอเค
<laughs>
สำหรับเอ่อสำหรับชอนชอนคิดว่ามันมันง่ายที่จะมีผู้หญิงหลายคนแต่ว่าถ้าเราสามารถ
นั่นแหละเดี๋ยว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 
ถ้า no what
ขอขอขอเบรกก่อน
<laughs>
นั่นแหละ
no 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 มันมันง่ายที่เราจะนอกใจเราที่จะไม่ควบคุมตัวเองได้แต่ถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้มันมันยิ่งใหญ่กว่า
อ่า อ่า
ก็สำหรับสำหรับชอนมันมันเป็น discipline แบบห้ามตัวเองได้ How do you say that?
อืม ใช่ใช่มัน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 
Yeah.
self control
Self control.
ควบคุมตัวเอง ได้
Self control is is the, is the main ingredient to be a man in, in my opinion.
อ่า อ่า
Like ถ้า you มีเงินเยอะแล้วแบบ if you just spend all your money, then you're you don't you know you have no self control. You like เป็นผู้ชายน้อยลง you're less of a man,
อ่า
right?
โอเค เดี๋ยวแปลให้ก่อนแปลให้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวตกใจกันเดี๋ยวตกใจ
Okay, okay.
<laughs> โอเคก็ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบคุณมีเงินอ่ะเขาก็เราบอกว่าถ้าเกิดเขาเอ่อคนที่แบบว่ามีเงินเยอะๆแต่ว่าไม่รู้จักควบคุมเลยนะก็ไม่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
self control เนี่ยหรือการควบคุมตัวเองเนี่ยเป็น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 สิ่งหนึ่งที่เป็นบอกความเป็นชายของคุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าคุณแบบว่าโอ้ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ใช่ใช่
spread the seed อะหมายความว่า <laughs> เขาแม่ง
<laughs> Yeah, yeah, I got that.
มีเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่กูหว่านหมดอะเข้าใจนึกครับนึกออกไหมมันไม่ใช่อ่ะมันไม่มันไม่มันไม่เอ่ออย่างผมเนี่ยผมผมนัก
Yeah, ใช่เข้าใจ อ่า
เอ่อ เมียเดียวใจเดียวหน่อยรักเดียวใจเดียวนะครับ
อ่า
มีแมรี่คนเดียวจบมันก็ไม่มีคนอื่นแล้ว
อ่า
ไม่เคยนอกใจ
ใช่ใช่
ไม่ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยหาเอ่อไม่เคยไปหาเศษหาเลยนะครับ
อ่า
ไม่เคยมีไปเที่ยวอาบอบนวดอะไรที่ไหนเลยไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเกลียดมาก
ใช่ ใช่ ใช่แล้วชอน ชอนคิดว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณบัณฑิตมันมันเพิ่มชื่อเสียงของคุณบัณฑิตแล้วคนจะนับถือมากขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
ชอนก็เลยจะจะนำแนวคิดอันหนึ่งที่จะทำให้ ผู้ชายสามารถห้ามตัวเองได้ก็คือ
อืม
อืมเราต้องมีเป้าหมายใช่ไหมแล้วเหมือนที่ชอนเปรียบเทียบว่าถ้าอยากจะหุ่นดีไม่ควรจะกินช็อกโกแลตเค้กใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเป้าหมายของของคนหนึ่งที่อยากจะมีชื่อเสียงในสังคมหรือว่าคนนับถือเยอะๆ จะไม่ใช่เป็นคนที่นอกใจภรรยาที่ดูแล
อืม
เอ่อเขาอย่างดีเหมือนแมรี่ดูแลคุณบัณฑิตใช่ไหม
อืม
ก็ชอนคิดว่า เราต้องรู้ว่าเราอยากให้คน เห็นภาพเรายังไงเรานึกถึงเรายังไง
อืม
เราก็พอเรา เราก็จะเห็นว่าถ้าเรานอกใจ มันภาพอันนั้นอะเป้าหมายของเรามันจะเสียมันคล้ายๆเหมือนคนที่อยากจะหุ่นดีออกกำลังกายทุกวันแต่ว่าวันหนึ่งเขาเห็นช็อกโกแลตเค้กที่บ้านแล้วเขาแบบเขาอยากจะกินมันเหมือนผู้หญิงที่เราอยากจะนอกใจเราต้องห้ามตัวเองเพราะว่าถ้าเรากินช็อกโกแลตเค้กอันนั้นเราไม่มีเราจะไม่ถึงเป้าหมายเราจะไม่ถึงเราจะไม่มีหุ่นดีเหมือนที่เราต้องการเหมือน
อืม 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 อืม
ถ้าเรานอกใจกับผู้หญิงเราก็จะไม่คุณบัณฑิตถ้าคุณบัณฑิตมีผู้หญิงคนอื่น
อืม
ชื่อของคุณบัณฑิตมันมันจะเสียเลยทันทีเลยตอนคิดนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ก็เลยมัน
แต่ เอออย่าไปอยากจะเสริมนิดนึงคือว่าในในในอย่าไปเชื่อสื่อ
เออ อ่า
สื่อบางทีเนี่ย บางทีสื่อในเมืองไทยคุณดูเยอะๆ พอเห็นพระเอกทำบะดูละครแล้วก็พระเอกก็ทำอะไรก็ทำจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาจนทุกคนมานั่งตีความหมายบอกว่าเฮ้ยผู้ชายเจ้าชู้มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่
กลายเป็นว่ามาตรฐานนี่มันลดลงมาไม่ใช่นะ
อืมอืม
ไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาในเมืองนอกเนี่ยคือถ้าเกิดนอกใจกันคือเกิดการหย่าเลยแล้วคุณจะไปคิดว่าอเมริกันนี่ยอมรับได้นะยอมรับไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อ
โกเมื่อนอนกับผู้หญิงนอกการแต่งงานครั้งเดียวเนี่ยคือหย่ากันเลย
ใช่ใช่คนไทยไม่เป็นแบบนั้นหรอ
เป็นป่ะลุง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 อยู่นี่เหมือนกันนะถาม โอ้ยมีคนทนเยอะแยะมีบางคนยอมทนว่ามีเมียน้อยได้เอ่อหรือว่ามีเอ่อแฟนผมนะผมบอกเคยมีแฟนผมก่อนก่อนที่จะมีแมรี่แฟนคนไทยเขายังบอกผมว่าเอ่อ
งง What?
อ่ะมีเล็กมีน้อยพอได้แต่แค่อย่ามีเป็นตัวเป็นตนก็พอแล้ว
Whoa.
อย่าให้ฉันรู้นะ
เอออย่าแต่งงานไป
อ่า
อ่ะยอมรับได้ถ้าเกิดมีคนอื่น
อยากจะไปมีก็มีแต่อย่าถึงหูฉันอย่าเอามาอย่าเอามาชูชูหน้าชูตาละกัน
เออ เออ
โอเค
อะไรคือแสดงว่ามีได้
เข้ามาเขาเขาไม่ได้ยิน
โอเค
Oh
โอเคค่ะ
ข้างนี้ลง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 
โอเคสวัสดีค่ะก็ผู้หญิงเราเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะอย่างเพจลุงอย่างเงี้ยผู้หญิงจะมาปรึกษาเลยว่าจริงๆเขาก็คือแบบมีได้อะอนุญาต
เออ อืม
มีได้แต่หนูอะขออย่างเดียวว่าอย่าเอามาออกหน้าออกตาอย่าเดินควงไปไหนอย่าให้ใครรู้ถ้าจะมีก็ไปแอบมีกันไม่ต้องให้หนูรู้เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
no.
ทันทีที่คุณพูดคำนั้นออกมาถ้าผู้หญิงพูดคำนั้นออกมานะ
ลดคุณค่า
คือมีเกิดแล้วเขาลดคุณค่าตัวเองใช่แล้ว
ลดคุณค่าใช่
อืม
เขาลดคุณค่าตัวเองแล้วผู้ชายมันได้ใจด้วย
ใช่
เหมือนผู้ชายเขาจะแล้วเขาจะมองคุณต่ำด้วยเขาจะมองผู้หญิงที่พูดคำนั้นเนี่ย ต่ำลงไปด้วย
อืม
ห้ามพูดคำนั้นเด็ดขาดแล้วมันห้ามเป็นทัศนคติของคุณ
อืม
ผู้ชายก็ควรจะแบบ เอออย่าไปเชื่อทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอย่าไปดูสื่อที่มันออกมาเยอะๆเพราะคุณจะกลายนึกออกว่านึกว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
จริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อาจารย์บอกเองว่าเอ่อคุณนั่นแหละคือคนที่
เรื่อง
train ผู้ชายของคุณ
ใช่แล้วคุณเป็นคน train เขาเองด้วยทัศนคติของคุณ
อืม
อ่า
ด้วยคำพูดของคุณคุณเป็นคน train เขาเองเพราะฉะนั้นต้อง
อืม
retrain นะครับคนเราผู้ชายเหล่านี้ต้อง
อ่า
retrain เขา
อืม <laughs> retrain
ใช่ป่ะ โอเคอ่ะเราจบกันแค่นี้เลยดีกว่า
yeah
โอเค
สรุปก็คือว่าเอ่อสรุปก็คือว่าวิธีการที่จะอัปเกรดความเป็นแมนของเราคือต้องมี self control
yes
ต้องมีการควบคุมตัวเองนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายนี้เราเราทั้งสามคนขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
yeah สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าช่วยคุณได้นะครับ ผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ